อ่ะวันนี้พ่อเลี้ยงก็มาขายยางเนาะ ให้คนงานยกอยู่ด้านหลัง ความจริงเป็นรอบของเดือนเมษายนนะครับ ดูสภาพรถจะไหวหรือไม่เนี่ย <laughs> ให้มันเยอะๆไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวไปถอย 4 wheel ใหม่ก็ได้วะ <laughs> ไม่ใช่ปัญหานะครับ <laughs> แม้รถเราจะเก่าแต่เราก็ยังมีแรงอยู่นะครับ เหมือนคนนั่นแหละ
เพื่อนๆครับน่าจะไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่าตรงนู้นมีอีก20กระสอบนะครับนี้ก็ประมาณ2ตันครึ่งนะครับ
โอ้หมดหรือเปล่าเนี่ย
หมดไม่หมดก็ใส่ให้มากที่สุดครับเพื่อนๆ
มันเอ๊ะ
ဒီမှာ15လုံးဟိုမှာ10လုံးအကုန်35လုံး။
ถามเขาว่าวางทั้งหมดกี่กระสอบบอก15 กระสอบทั้งหมด 35 กระสอบ
โอ้ย พ่อเลี้ยงก็เอามาที่ลานแล้วนะครับ
ว้าว
โอ้รถขึ้นไม่ไหว พ่อเลี้ยงจะต้องเอาลงข้างทาง <laughs> ไว้10กว่ากระสอบนะครับ
พอดีทางที่ขึ้นมาเป็นเขาชันรถขึ้นไม่ไหวนะครับ
หรือว่าจะต้องเปลี่ยนรถใหม่แล้วมั้ง <laughs> ไม่เอาดีกว่าเปลืองสตังค์
หรือว่าไม่มีเงินซื้อก็ไม่ทราบนะครับ
หน้าเชิดเป็นอะไรเลย <laughs> ดูไม่จืด
เดี๋ยวคอยมาดูกันว่าได้กี่ตันนะครับ